สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1071 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูน้องพี่น้องพี่ๆเนาะเบอร์โทรนี้ครับพี่ๆ 0962594093 เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวทั้งโทรทั้ง add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้ง่ายๆครับพี่ๆครับหรือพี่ๆจะ add ไลน์ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆสแกน QR code นี้ครับพี่ๆครับแคปรูปภาพนี้ไว้ครับพี่ๆถ่ายรูปหน้าจอนี้ไว้ครับพี่ๆครับเพื่อสแกน QR code add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ครับพี่ๆพระประมาณนี้ครับพี่ๆครับไม่มากไม่มายจนเกินไปพี่ๆ36รายการเย็นๆแบบนี้ราคาเบาๆพี่ๆครับเท่าที่น้องดูครับพี่ๆ300กับ400พี่ๆอย่าตกใจครับพี่ๆครับราคามีแค่2ช่วงราคานี้ครับพี่ๆครับเช้าเย็นๆวันจันทร์แบบนี้โอ้โหดูราคาครับพี่ๆเบาสบายกระเป๋าพี่ๆจริงๆพี่ๆครับมีแค่300และ400บาทให้พี่ๆเลือกเอาได้เลยนะพี่น้องชอบรายการไหนจัดไปได้เลยครับพี่ๆครับชอบรายการไหนจัดปันไปได้เลยพี่ๆไม่แพงครับพี่ครับไม่แพงเนาะพี่ๆเนาะเอามาแบ่งปันกันแบบราคาสบายกระเป๋าครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกอกถูกใจค่อยปิดกันไปครับพี่ๆครับแต่ว่าราคาแบบนี้ครับพี่ๆครับผมกลัวจริงๆพี่ๆกลัวจะชนกันหลายท่านเนาะพี่เนาะดูแล้วถูกอกถูกใจแล้วพี่ๆรีบตัดสินใจเพราะว่าถ้าพี่ๆท่านใดปิดก่อนต้องให้สิทธิ์ก่อนครับพี่ๆครับและก็อย่าลืมนะพี่ๆนะก่อนจะเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆรบกวนจริงๆครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับจะขอบพระคุณพี่ๆอย่างสูงเลยพี่ๆครับขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ครับพี่ๆเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะน้องขออนุญาตขยับกล้องครับพี่ๆครับซูมเข้าไปพี่ๆนี่เพื่อจะให้ดูได้อย่างง่ายขึ้นครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่นะสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆชอบรายการไหนจัดไปพี่ๆครับชอบรายการไหนจัดไปเลยครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆบอกได้เลยว่าไม่แพงมีแค่300กับ400นะพี่นะเริ่มต้นรายการที่1ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่พี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับพระรอดลำพูนองค์นี้สวยงดงามโดนอกโดนใจไหมครับพี่ๆแบบนี้สวยงามโดนใจไหมครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระเล็กๆที่มีความน่ารักและมีความน่าใช้ดีแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆสวยๆน่ารักน่าใช้ดีพระรอดลำพูนแบบนี้เอาไป300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่2พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่นะพี่นะแบบเนี้ยนี่ครับพี่ๆครับสวยไหมครับพี่ครับพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยเลยพี่ๆน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเป็นพระที่มีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับลองดูได้เลยเก่าๆสวยงามดีพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกผมดูน่าจะเป็นแข้งตรงนะครับพี่ๆครับองค์นี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่3พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆพระขุนแผนครับพี่ๆครับเก่าๆงดงามดีครับพี่ครับสวยงามดีจริงๆครับพี่ๆครับพระขุนแผนเนาะพี่น้องพี่ๆเนาะน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่พระเก่าๆครับพี่ๆครับพระกรุเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามงดงามดีทีเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบเนี้ยผมดูว่าน่าจะเป็นพายคู่นะครับพี่ๆครับพายคู่ตัดเดี่ยวนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระกรุเก่าๆพระเนื้อดินพระกรุเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะสวยงามดีอีกเช่นเคยครับพี่ๆครับนี่พระสมเด็จครับพี่ครับพระสมเด็จองค์นี้เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระสมเด็จแบบนี้เหมือนจะมีคราบกรุเนาะพี่น้องพระคราบกรุเกาะติดตามซอกตามมุมตามพื้นผิวองค์พระแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความคลาสสิกดีพี่ๆลองดูผมดูว่าพระเนี่ยเนื้อมันจัดๆเลยครับพี่ครับเนี่ยเนื้อค่อนข้างมันเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่5พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่นะพี่นะนี่บางขุนพรหมครับพี่ครับบางขุนพรหมกุดพิมพ์เส้นได้ครับพี่ครับพิมพ์เส้นได้แบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆลองดูเนี่ยผมชอบมากๆเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีและเป็นอีกหนึ่งพระเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่มีความงดงามและมีเอกลักษณ์ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพิมพ์เส้นได้สวยงามดีครับพิมพ์เส้นได้สวยงามดีแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆน่ารักน่าใช้ดีตลับปุ๊ก1ใบแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเขาก็บอกว่าเป็นต้นตำรับของพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อหาเป็นไงครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ห่างกันเลยนะพี่ๆเนาะเขาก็ว่ากันว่าอย่างนั้นครับพี่ครับเนื้อหานี่ไม่ต่างกันเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสมเด็จวัดพับครับพี่ๆครับสมเด็จวัดพับแบบนี้พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ครับพี่ๆครับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่สวยงามดีและพี่ลองดูเนื้อหาใช่ไหมครับพี่ๆถ้าเราส่องอย่างเงี้ยพี่ๆครับนึกว่าเนื้อสมเด็จครับพี่ๆครับแต่ว่าเป็นพระ วัดพับเนาะพี่เนาะสมเด็จวัดพับแบบนี้พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่สวยดีแบบนี้มีตลับเก่าๆให้1ใบครับพี่ๆครับตลับเก่าๆ1ใบแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับรายการที่7พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระผงคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมแบบนี้น่าใช้ดีนะครับพี่ครับเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับพระเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ๆครับพระเนื้อผงพุทธคุณคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับสวยงดงามดีครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับเป็นพระผงรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมแบบนี้แม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8เนาะพี่เนาะ รายการที่8ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญ2คณาจารย์แบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหลวง2คณาจารย์แบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อคล้ายแบบนี้ครับพี่ๆครับ2483ครับพี่ๆครับนี่เนื้อทองแดงเนาะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆมีความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่2คณาจารย์แบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อคล้ายแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆเหรียญนี้มีเอกลักษณ์ดีครับพี่ๆครับเหรียญ2คณาจารย์และสุดยอดทั้งคู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะ2483เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อท่านพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่9พี่ๆลองดูได้เลยพี่ๆครับนี่นะพี่น้ำแบบนี้สวยงามครับพี่ๆครับนี่เต่าหลวงปู่หลิวแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้แบบนี้ครับพี่ๆครับรุ่นปลดหนี้แบบนี้สวยงดงามดีครับพี่ครับดูผิวไฟพี่ๆส้มๆแดงๆผิวไฟกำลังสวยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงดงามดีครับพี่ๆครับเต่าหลวงปู่หลิวแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้ชื่อดีๆครับพี่ๆครับแบบนี้ชื่อดีๆชื่อดีอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงปู่หลิวเนาะพี่น้องแบบนี้วัดไร่แตงทองต่อโค้ดครับพี่ครับต่อโค้ด1จุดแบบนี้ครับพี่ๆรุ่นปลดหนี้ระบุไว้ชัดเจนแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆส้มๆแดงๆคลาสสิกดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่10พี่ๆลองดูได้แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูพี่ๆเหรียญดอกบัวข้างครับพี่ก็เหรียญดอกบัวข้างแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพี่ครับแบบนี้เดี๋ยวพี่เนาะหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับยันเถาะแล้วก็ยันนะซ่อนหาง3จุดแบบนี้ครับพี่ๆที่ระลึกวสกก็คือวัดสแกนั่นเองครับพี่ครับแบบนี้ปี2520เนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกดีเหรียญดอกบัวข้างน่ารักมากๆครับพี่ๆครับเหรียญน่ารักน่าใช้มากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูดอกบัวข้างสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่ากึกเลยแล้วห่วงหูเดิมๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่ลองดูนะพี่น้องแบบนี้คลาสสิกดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่11ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญนี้ครับพี่ๆครับนี่เหรียญนาเหรียญพระนารายณ์นะพี่น้องเหรียญพระนารายณ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระครูประหลัดพรหมหรือว่าหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือพระนครศรีอยุธยารุ่นพิเศษที่ระลึก ครบ5รอบนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ปี2516แบบนี้พี่ๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้พระครูประหลัดพรหมแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญนารายณ์สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆเหรียญใหญ่ๆนะพี่น้องเหรียญเสมาใหญ่ๆแบบนี้มีความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้วัดขนอนเหนือพระนครศรีอยุธยาครับพี่ครับรุ่นพิเศษแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแล้วพี่ลองดูเหรียญนี้ รายละเอียดที่ถือว่ายังติดคมอยู่นะพี่นะแบบนี้ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่ๆครับแต่โดยรวมผมว่ายังดูน่ารักและมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่12ครับพี่ๆเหรียญนี่เลยครับพี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าน่าใช้จริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญกลมนะพี่เหรียญกลมแบบนี้ครับพี่ครับหรือว่าที่บางท่านจะเรียกว่าเหรียญจิโกแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญจิโกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบนี้ครับพี่ๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆครับไม่ควรพลาดแบบนี้น่ารักน่าใช้แบบนี้ครับพี่ครับนี่ต่อ2โค้ดเลยครับพี่ครับนี่ต่อ2โค้ดเลยแบบเนี้ยหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงแบบเนี้ยหลังยันครับพี่ครับผมไม่มั่นใจว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ายันอะไรนะพี่นะแบบเนี้ยพี่ๆเจ้าบอกว่าเกาะเพชรก็ไม่น่าใช่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับพี่ครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องตัวเรื่องยันนะครับพี่ครับแบบนี้เดี๋ยวน้องพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามดีแต่ว่าชอบครับพี่ๆครับเข้มขลังดีแบบนี้เหรียญกลมหรือว่าเหรียญจิ๊กโก๋หลวงปู่เอี่ยมแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่13ครับพี่ๆครับเหรียญพระพุทธชินราชแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อินโดจีนนะพี่นะเนี่ยเหรียญเสมาอินโดจีนแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆ2485นะครับพี่ๆนะ2485ครับพี่ๆครับสงครามอินโดจีนแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีร่วมปลุกเสกและมีอีกหลายคณาจารย์ครับพี่ครับเพราะว่ากันว่า108ท่านครับพี่ครับ108รูปพี่ๆขออภัย108รูปที่ปลุกเสกครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆเหรียญอินโดจีนเนื้อทองแดงแบบนี้แจกทหารครับพี่ครับที่ไปร่วมรบสงครามอินโดจีนสวยสวยมากๆครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะเป็นรูปพระพุทธชินราชอยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหลังจะเป็นยันอกเล่าแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญกลมเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานเจตักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางครับพี่ๆครับแบบนี้อันนี้ออกในพิธีสร้างอุโบสถวัดตึกเชียงมั่นนะพี่ต้องแบบนี้ครับพี่ๆครับ2518พี่ๆลองดูเนี่ยเหรียญกลมเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆครับผิวไฟยังเกาะติดตามซอกตามมุมให้เราได้เห็นครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีนะครับพี่ๆครับนี่เลยเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกแทบไม่ต้องลงกล้องครับพี่ๆครับสวยงามและคมชัดจริงๆครับพี่ๆลองดูนี่เลยสวยๆคมๆแล้วพี่ลองดูลายผมนะพี่น้องพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆผมงดงามจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่างดงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหล่อหลวงปู่รอดแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆสวยงามดีงานแซยิด2477ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเห็นรอยจานด้านหลังแบบนี้นะครับพี่ครับด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับชอบโลหะแบบนี้ชอบจริงๆครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเราไปน้องเขาระบุว่าวัดบางน้ำวนในงานแซยิดครับพี่ครับในงานแซยิด2477แบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่16พี่ๆดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระพุทธชินราชใบเสมาองค์นี้จะเป็นฐานสูงนะครับพี่ๆครับเนื้อชินเก่าๆของเมืองพิษณุโลกครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีกรุวัดใหญ่หรือกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับพี่ๆครับแบบนี้พระพุทธชินราชใบเสมาองค์นี้เก่าดีและสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีไม่แพงด้วยเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่มีเหรียญแล้วเอารูปหล่อไปด้วยครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้ออันนี้จะเป็นต้อบัวขีดนะครับพี่ๆครับต้อบัวขีดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเนื้อหาที่ผมบอกได้เลยว่าแม่คลาสสิกมากครับพี่ครับคลาสสิกมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยเนาะต้อบัวขีดครับพี่ครับต้อบัวขีดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพิมพ์ต้อบัวขีดแบบนี้ใต้ฐานต่อคดนะครับพี่ครับทำมาจากเต็มๆแล้วก็อกเหล่าครับพี่ครับเต็มๆเหมือนกันครับพี่ๆแบบนี้ไม่แพงจริงๆพี่ๆวันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันแบบราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเบากว่านี้ไม่มีแล้วครับพี่เบากว่านี้ไม่มีแล้วพี่ๆลองดูเด็หล่อเก่าๆแต่จมูกโด่งดีนะครับพี่ๆครับบ้านๆหิ่งๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆบ้านๆหิ่งๆน้องได้มาแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาทนี่เลยพี่ๆบอกว่าอย่าตกใจครับพี่ๆครับอย่าตกใจพี่ๆราคานี้ลองสั่งดูได้พี่ๆครับส่งถึงบ้านอย่างแน่นอนนะพี่เนาะไม่ต้องห่วงเลยพี่ๆเราเก็บเงินปลายทางได้พี่ๆไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่18ครับพี่ๆครับรายการที่18เนี่ยเจ้าสัวครับพี่ๆครับเจ้าสัวแบบนี้เลยครับพี่ครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ๆลองดูแบบนี้อันนี้จะเป็นกระไหล่ทองนะพี่น้องกระไหล่ทองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆกระไหล่ทองงดงามดีครับพี่ๆครับกระไหล่ทองงดงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆมีรอยจานยันเถาะอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับมีรอยจานยันเถาะอยู่ด้านหลังแบบนี้เก่าๆสวยงามดีกระไหล่ทองนะครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่19ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆยังดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆนี่เลยสวยๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับอกเรานูนสองหน้าแบบนี้เป็นเขาเรียกว่าแจกกรรมการนะพี่น้องแจกกรรมการแบบนี้ครับพี่ๆครับพิมพ์สองหน้าแจกกรรมการเขาจะมีพิมพ์หน้าเดียวพิมพ์สองหน้านะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่อย่างนี้พิมพ์สองหน้าเอาไว้แจกกรรมการครับพี่ครับอกเรานูนแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความเข้มขลังมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับมีความเข้มขลังมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามคลาสสิกดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้พระหล่อเก่าๆหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆ พระกริ่งพระชัยนะครับพี่ครับพระกริ่งพระชัยวัดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อเต๋คงทองปี2500ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงดงามดีครับพี่ๆสวยงดงามดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่พระกริ่งพระชัยถือเขาเรียกว่าถือสังนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับงดงามดีชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าเก่าสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่พระกริ่งพระชัยหลวงพ่อเต๋แบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ค่อยได้เจอเลยครับพี่ๆหายากพอสมควรครับพี่ครับแบบนี้แล้วระบุอย่างชัดเจนครับพี่ครับคงทองก็คือหลวงพ่อเต๋คงทองนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้วัดสามงามนครปฐมปี2500แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ เหมือนจะมีการอุดกริ่งนะพี่น้องแต่ว่าผมเขย่าดูแล้วไม่ดังนะครับพี่ครับไม่ดังพี่เขย่าลองเขย่าดูแล้วไม่ดังครับพี่ครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่ 21 ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆโอ้โหพระมเหสวนองค์นี้สวยครับพี่ๆครับบอกได้คำเดียวเลยว่าสวยครับแล้วพี่ลองดูเนี่ยหน้าตาติดขนาดนี้ครับพี่ๆครับถือว่าสุดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระมเหสวนพิมพ์2หน้าครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้สุดๆครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีชินตะกั่วสนิมแดงนะครับพี่ๆครับแบบนี้ชินตะกั่วสนิมแดงเก่าๆงดงามจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าดีงดงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่ 22 ครับพี่ๆครับ 22 พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยหนุมานแบกแท่นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้น้องได้มาบ้านๆเลยครับพี่ๆครับหิ่งๆบ้านๆได้มาแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆแบบนี้ด้วยพี่เนาะมีรอยจานด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับมีรอยจานด้านหลังแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีหลวงพ่อปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าหนุมานแบกแท่นแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงปู่ดีครับพี่ๆครับพระปิตาหลวงปู่ดีพระปิตาพิมพ์ข้าวต้มมัดครับพี่ๆครับแบบนี้ดูรอยจานพี่ๆนี่เห็นรอยจานไหมครับพี่ๆครับจานเต็มๆพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ๆครับรอยจานนี่เต็มสูบครับพี่ๆครับแบบนี้มีจุดไหนที่ว่างเนาะพี่เนาะเนี่ยรอยจานเต็มๆครับพี่ๆครับแบบนี้รอยจานเต็มๆเลยพี่ๆนี่เห็นอย่างนี้จะเป็นรอยจานยันใบพัดเนาะพี่เนาะรอยจานยันใบพัดแบบนี้ครับพี่ครับแล้วก็มีอักขระมีตัวอุครับมีตัวอุนี่เห็นเลยครับพี่ครับแบบนี้ตัวนะตัวอุเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีจานหน้าจานหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิตาข้าวต้มมัดแบบนี้เนื้อเมกะพัดนะครับพี่ๆครับหลวงปู่ดีวัดบ้านยางแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่ 24 ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพิมพ์หัวสอนหรือเขาเรียกว่าพิมพ์สามเหลี่ยมเนอะพี่ๆเนาะพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือแบบนี้ครับพี่ๆครับบางท่านเรียกว่าพิมพ์หัวสอนเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับพี่ครับเขาจะตัดเนาะพี่น้องพี่ๆเนาะเขาจะตัดต้องตัดช่อออกครับพี่ครับตรงนี้แต่ว่าพอดีอันนี้องค์นี้เขาเหลือช่อส่วนใหญ่จะเหลือช่อไว้อย่างเงี้ยครับพี่ๆครับคล้ายๆลูกหัวสอนแบบนี้ครับพี่ครับลูกหัวสอนแบบนี้ก็เลยเรียกกันว่าพิมพ์หัวสอนแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือแบบนี้พิมพ์สามเหลี่ยมครับพี่ครับเหรียญหล่อสามเหลี่ยมแบบนี้แต่ว่าอันนี้เขาเหลือช่อนะพี่เนาะก็เลยเรียกกันว่าหัวธนูหัวสอนแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระปิดตาที่ผมบอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วครับพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้สวยงามไหมครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระปิดตาหลวงพ่อเนียมครับพี่ๆครับองค์เล็กๆนะครับพี่ๆองค์เล็กๆแต่ว่าผมบอกได้เลยว่ามีความน่าใช้แล้วก็หายากเลยครับพี่ๆครับชั่วโมงนี้ไม่ได้เจอเลยครับพี่ๆครับนานๆจะได้เจอสักหนึ่งองค์นะครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้เขาว่ากันว่าก็คืออาจารย์ใหญ่สายสุพรรณบุรีเลยครับพี่ๆครับนี่พระเกจิอาจารย์ที่เป็นเขาถือกันว่าเป็นอาจารย์ใหญ่สายสุพรรณบุรีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตาหลวงพ่อเนียมแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับองค์เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองพี่ๆแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆคลาสสิกมากพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆมีความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่สุขวัดโพไซทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเนี่ยอุดผงมวลสารนะพี่ๆเนาะอุดด้วยผงมวลสารแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 27 พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมแบบนี้หลวงพ่อเพชรนะครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรแบบนี้ครับพี่ๆครับดูโลหะพี่ๆเก่ากึกเลยพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่ากึกเลยแบบนี้หลังอุความอูหงายแบบนี้ครับพี่ๆนี่น้องพี่น้องแบบนี้คลาสสิกดีแล้วพี่ลองดูเนี่ยลงกล้องไปครับพี่ๆครับเห็นความเก่าเห็นความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าทั้งเก่าและมีความคลาสสิกอยู่ในตัวครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ครับแบบนี้เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงพ่อเพชรแบบนี้แล้วเลี่ยมเลนครับพี่ครับนี่เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเลนมาแบบนี้เลยครับพี่ครับเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเลนมาแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆต่อกันด้วยหลวงพ่อเพชรอันนี้จะเป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับพี่ๆครับพิมพ์จอบเล็กแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีพิมพ์จอบเล็กหลวงพ่อเพชรครับพี่ๆครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูน้องพี่น้องนี่ครับพี่ๆครับเนี่ยหล่อแบบเดียวกันเลยครับพี่ครับหล่อหูในตัวแบบเดียวกันกับเหรียญจอบเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบลองดูนะพี่น้องเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 29 พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมครับพี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับ115 ปีหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้นะครับพี่ๆครับภูมิใจนำเสนอมากๆครับพี่ๆครับองค์นี้เก่าจริงๆแล้วสวยจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแบบนี้นนทบุรีเขาระบุไว้เรียบร้อยแล้วนะพี่เนาะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง วัดนนทบุรี115 ปีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆรูปหล่อลอยองค์แบบนี้หลวงปู่เอี่ยมเป็นพระที่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆครับพี่ครับแบบนี้น้องพี่น้องไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับพี่ๆถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเขาเรียกว่ามีลูกศิษย์เยอะครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ครับพี่ครับแบบนี้แล้วพี่เนาะลองดูครับพี่ครับแบบนี้เอา400 บาท รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เอี่ยมแบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันพี่ๆไม่ได้แพงวันนี้ครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่า300 400สบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันกันจริงๆครับพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นแบบโอ้ยมิจฉาชีพหรือเปล่าไม่ใช่นะพี่นะ ราคาแบบนี้พี่ๆเก็บเงินปลายทางได้เลยพี่ๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยพี่ๆน้องมีเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางได้เลยพี่ๆครับส่งถึงบ้านอย่างแน่นอนนะพี่นะรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ทราบที่พี่ๆไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อเมกะพัดนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อเมกะพัดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะณหัวเข่านะพี่เนาะณแข้งณหัวเข่าแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับนี่หลังยันเป็นเส้นแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะเป็นเนื้อเมกะพัดเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับจะเป็นยันตัวณนะพี่เนาะณหน้าแข้งณหัวเข่าประมาณนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่31ครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นรูปถ่ายนะครับพี่ๆรูปถ่ายแบบนี้ครับพี่ๆครับอาจารย์เที่ยงนุ่มมานะพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับคารวาสที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะ ในวิชาสักยันต์หรือเปล่าต้องพี่ๆเนาะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลังยันแบบนี้แล้วมีตะกรุด1ดอกครับพี่ครับมีตะกรุด1ดอกพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆครับรูปถ่ายอาจารย์เที่ยงนุ่มมานาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะคารวาสขมังเวทประมาณนั้นนะพี่น้องพี่ๆเนาะถ้าน้องผิดพลาดยังไงขออภัยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าสวยงามดีรูปถ่ายเก่าๆเป็นรูปถ่ายกระดาษหนังไก่ครับพี่ๆครับมีประหลอดท่วมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆประหลอดท่วมๆแบบนี้เลยเอา300รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่32พี่ๆลองดูเนี่ยลูกอมแบบนี้ครับพี่ๆครับลูกอมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีถักด้วยเชือกนะพี่น้องถักด้วยเชือกป่านแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆแบบนี้นี่เลยเก่าๆงดงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆงดงามดีนี่บางท่านบอกว่าเป็นหลวงพ่อทบนะครับพี่ๆครับบางท่านบอกว่าเป็นหลวงพ่อทบแบบนี้พี่ๆครับลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับเจ้าของเดิมเขาว่ากันอย่างนั้นนะพี่นะเจ้าของเดิมบอกเป็นหลวงพ่อทบพี่ๆแต่น้องขออนุญาตแล้วกันน้องพี่ๆน้องก็ไม่ค่อยชัดเจนพี่ๆครับน้องไม่ค่อยชัวร์ไม่กล้าตีเข้าที่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆน้องถือโอกาสขออนุญาต ตีว่าไม่ทราบที่ครับพี่ครับผมขออนุญาตตีว่าไม่ทราบที่แบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับเนี่ยแต่ว่าเชือกป่านแบบนี้ก็เป็นไปได้นะพี่นะแต่ว่าขออนุญาตจริงๆพี่ๆครับขออนุญาตตีว่าไม่ทราบที่แล้วกันน้องพี่ๆเนาะแบบเนี้ยสวยดีพี่ครับลูกอมแบบเนี้ยพี่ๆถักด้วยเชือกแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆดีแบบเนี้ยตีว่าไม่ทราบที่เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่เลยนี่ครับพี่ครับสวยไหมครับพี่ๆครับนี่ ลิงพ่อดิ่งน้องพี่น้องลิงพ่อดิ่งวัดบางวัวแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเป็นไม้แกะครับพี่ครับเป็นไม้แกะแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูน้องพี่น้องแบบเนี้ยเนี่ยลิงถือเขาเรียกว่าลิงจับหลักครับพี่ๆครับลิงจับหลักแบบเนี้ยมีรอยจานยันตัวณที่ใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ครับนี่ตัวณนะครับพี่ครับแบบเนี้ยสวยดีพี่ๆไม้แกะเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีน่ารักดีครับพี่ครับน่ารักน่าใช้ดีแบบเนี้ยนี่เลยลิงจับหลักแบบนี้หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวพี่ๆครับแบบนี้น่าใช้ดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่เป็นลูกอมเนาะพี่น้องลูกอมแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยหลวงพ่อกวยชุตินทโรเนี่ยยันตุ๊กตาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงครับพี่ครับหนุมานเชิญธงที่แบบว่าเป็นยันหนุมานที่แบบว่าอยู่ในหลัง เหรียญ ปี21นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีอันนี้จะเป็นเถาะผีเสื้อนี่แหละครับพี่ครับหลวงพ่อกลวยชุดอินทโรลูกอมหลวงพ่อกลวยแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเขาเลี่ยมมาแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยน้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆครับมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่35รายการรองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆครับโอ้เผลอแป๊บเดียวนะพี่เนาะเย็นๆวันจันทร์แบบนี้ครับพี่ๆครับมาชมพระกันครับพี่ๆมาชมพระกันให้ถูกอกถูกใจครับพี่ๆครับแบบนี้เอาให้สบายใจเนาะพี่เนาะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับพี่ๆครับมาชมพระให้ใจเย็นๆพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆนี่ปี19นะพี่นะแหวนหลวงปู่ดูปี19แหวนพระพุทธครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆอาจจะอยู่ที่ประมาณไซส์9หรือไซส์10นะครับพี่ๆครับแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าใส่แล้วจะหลวมๆจะใส่แล้วครับนิดนึงครับพี่ๆครับแต่ว่าถือว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้ถอดออกก็จะแบบหนืดๆนิดนึงนะพี่น้องแบบนี้นิ้วชี้นะพี่นะนิ้วชี้นะครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ถ้าเป็นนิ้วนางนี่น่าจะสบายผมว่านะพี่นะนิ้วอันนี้ขออนุญาตเป็นนิ้วนางด้านขวานะครับพี่ครับแบบนี้นี่โอ้อาจจะแบบหนืดๆเลยครับพี่ครับเนี่ยใส่ได้พี่ๆครับใส่ได้สบายสบายแบบนี้อาจจะอยู่ประมาณไซส์10ครับพี่ครับเพราะว่าถ้าน้องเนี่ยสำหรับตัวน้องนะครับพี่ครับถ้าใส่นิ้วชี้แบบหลวมๆเลยน่าจะอยู่ไซส์ประมาณไซส์11ครับพี่ครับอันนี้อยู่ประมาณไซส์10นะครับพี่ครับไซส์10แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยแหวนพระพุทธแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆครับแหวนพระพุทธงดงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่แหวนพระพุทธแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับพี่ครับวสกวัดสแกปี19ครับพี่ครับนี่ต่อโค้ชชอช้างครับพี่ครับแบบเนี้ยนี่ณซ่อนหางแล้วก็มีรอยจาน2จุดเลยครับพี่ครับรอยจาน2จุดเลยแบบนี้เอา300 บาท ราคาบอกแล้วครับพี่ครับเอามาแบ่งปันเบาๆจริงๆครับพี่ครับแล้วมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ด้วยพี่เนาะรายการสุดท้ายแล้วครับพี่ครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยชุดตินทโรแบบนี้ครับพี่ครับนี่อ้าวหลังยันหนุมานแบบเดียวกันเลยพี่ๆลองดูขออนุญาตนะพี่นะนี่ใช่ไหมพี่ๆแบบนี้น้องพี่เนาะนี่เลยพี่ครับแบบนี้นี่หลังยันเดียวกันเลยพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับนี่แบบนี้ครับพี่ๆครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยชุดตินทโรเลี่ยมกันน้ำใส่กรอบให้อย่างเรียบร้อยครับพี่ๆครับเป็นล็อกเก็ตรูปเหมือนรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อกลวยชุดตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ครับแบบนี้หลังจันทนุมานสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท ราคาแบบนี้เป็นยังไงครับพี่ๆครับเอาแค่300 บาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป EP 1071 ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งได้เลยพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้ครบถ้วนแล้วต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะพี่เนาะขอหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปครับพี่ๆครับน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็ลองดูครับพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกอกถูกใจแล้วก็ค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับแต่ว่ายิ่งราคาแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่ามีแค่2ช่วงราคา300กับ400พี่ๆต้องไวนิดนึงครับพี่ๆครับระวังพี่ๆท่านอื่นปิดก่อนได้ก่อนนะครับพี่ๆครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขมีแต่ความสดใสครับมีแต่ความสุขมีแต่ความสุขภาพแข็งแรงครับพี่ครับมีแล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ